มาครับพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม
เออเสียบดากมันนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวครับ
อันนี้เสียบได้ทั้งสอง
ไม่ได้กินดอกดีกับตากูห้ามเลย
โอ้
เอ้ย จะก็ตากมา
ใส่สองอันมันก็สีดังหลายแม่นบ่
แม่น
ใส่อันเดียวมันบ่ค่อยดังแม่นบ่
โอ้ยดีกับตา ห้ามเลย
ถ้าโทรศัพท์ไปหมู่บ้านนั้นมันบอกให้ตั้งค่าแต่วันนี้ครับไม่เห็นมีความตั้งค่าเลย เออแปลกจังเลยอ่ะ หายไปไหนอ่ะ งงมาก นักร้องมาเรียนร้องเพลงกันค่ะ เพลงไหนดี
ก็ ก๋วยเตี๋ยว
ไปข้างมาเห่าโอ้ยรักเจ้าอีหลี อ๋อได้อยาก บอกจากใจ โอ้ยบ่ได้บ่ได้อะไร
โอ้ยดีสตาร์แล้วนะ ดีสตาร์ อืม เนาะ แซ่บทั้งปลาแซ่บทั้งตา
บ่ได้ยอมบอกจากใจ ว่ามาให้ได้ก็ถูกใจ แต่เจ้า หลงคารม ก็แล้วแต่เฝ้า แต่ทางบ่าวเขาโอ้ยมักเจ้าอีหลี ดูเซ็กซี่ ขยี้สายตา ยังอายบ่จา ยังเยอะมองก็ดี ยังยอกย้ายยังเย้ายวนยี แต่ทางทุกทีที่เจอขวัญใจ แก้มใจใจ อยากเข้าไปจูบแต่เบิ่งมอง แล้วอดบ่ไหว จะเข้าไปพินิจในอาทิตย์เนื้อใน หากไม่มีใคร ในใจขอ จอง มองแล้วเจิด เปิดพลา หัวใจ ละเมอ เธอไม่
ผมขอกับก๋วยเตี๋ยว
ยังมองมาลองไปรักแล้วก็ไม่รับรองเตือนไม่รอง
อาหารจานโปรด ครับ เนี่ยมาเลี้ยงกันกินสิ
คุณมองใจละลาย
เนี่ยมาซอกกันกินแบบเนี้ย ฟังเพลงไปบ้างกินข้าวไปน้ำแบบ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
บ่ได้อยากบอกใจ ว่ามา อะไร
กินเส้นไปไหนครับ
ใจ แต่เจ้า หลงคารมก็แล้วแต่เฝ้า
พูดเลยว่ามากินเส้น
แต่ทางบอกเขาโอ้ยมาเจ้า อีหลี
ดีจะตายก็ได้
ดูเซ็กซี่ ขยี้สายตา ยังอายบ่จา ยังเดินได้ดี ยัง
ก๋วยเตี๋ยวก็ดีจะตายก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ยกย้า ยยังเย้ายวนยี แต่เธอทุกทีที่เจอขวัญใจ แก้มใจใจ
พี่บ่ได้
อยากพบไปสุดเนียนเดินมองบนดู แล้วอดมาไว้ ไปอีกนิด อาทิตย์แม่ใด หากไม่มีใครในใจขอ
อาหารเนี่ยมาเลี้ยงแบบนี้นะแบบนี้
มองแล้วเจอ
ดีจะตาย <laughs> แต่มันดีจะตาย
เปิดเธอ ใจละเมอ เธอไม่ยังมอง มาลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเชิญไม่รอง คุณน้องใจละลาย มาลอ ใครรักฉันก็ไม่รับรอง เชิญใครลอง กินลองใจละลาย
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อ จักสิกินกับหยังแต่ละมื้ออะปลาก็กินเส้นก็กินกินหมดทุกอย่าง
เอาทำไมไม่ได้ยินอะเนี่ย
แล้วกินกับก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเปิดปิดเสียง เออโทรศัพท์มันมีให้บันทึกด้วย
แบบ